เป็นผู้ชายคิ้วบางอยากคิ้วดกดำควรทำอย่างไรนะคะครูน้ำเนี่ยได้ไป search ใน Google นะเกี่ยวกับคิ้วของผู้ชายนะคะ อยากจะศึกษาว่าเอ๊ะผู้ชายเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องคิ้วกันหรือเปล่า ปรากฏว่าโอ้โห หัวข้อเรื่องคิ้วผู้ชายเนี่ยเยอะมากๆเลยในพันทิปจะมีทั้งเรื่องของการบ่นว่าเป็นผู้ชายคิ้วบางหาแฟนยากมาก แล้วก็หาวิธีในการทำให้ตัวเองเนี่ยหลุดออกจากความคิ้วบางนะคะ ดังนั้นเนี่ยคิ้วก็สำคัญสำหรับผู้ชายเช่นกันไม่ใช่เฉพาะแค่ผู้หญิงเท่านั้นนะ เพราะว่าคิ้วเนี่ยมันก็เป็นมงกุฎของใบหน้าเนาะ ทีนี้พอผู้ชายที่เขาคิ้วบางเนี่ยค่ะ เวลาที่ถ่ายรูปใช่ไหมหรือว่าออกกล้องไลฟ์บ้าง หรือบางคนต้องสอนผ่านทางวิดีโออะไรพวกนี้นะคะ เวลาที่มาเจอตัวเองเนี่ยย้อนหลังเนี่ย หรือว่าบังเอิญมีคนแท็กภาพของตัวเองมาเนี่ย ปรากฏว่าคิ้วเรามันหายไปเลย ไม่มีอะไรกั้นระหว่างหน้าผากและดวงตา มันทำให้หน้าดูโล้นเนาะ ก็เลยรู้สึกว่าสิ่งนี้คือปัญหา ในคลิปนี้เนี่ยครูน้ำก็จะมาบอกวิธีการแก้ไขปัญหาเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยครูน้ำทำวิธีแก้ปัญหาสำหรับผู้ชายที่มีปัญหาเรื่องคิ้วบางเนี่ยเอาไว้แล้วนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยสามารถที่จะไปเปิดดูย้อนหลังได้เลยนะคะ ในคลิปนั้นก็จะบอกเกี่ยวกับวิธีการแก้ไขปัญหาเนาะว่ามีทั้งหมด สาม แบบด้วยกัน ก็คือวิธีแรกคือการเขียนนะคะ เขียนยังไงให้ดูไม่โป๊ะ เขียนยังไงให้ดูเป็นแมน เขียนยังไงให้ดูหล่อขึ้นไม่ใช่สวยขึ้น ก็ไปดูได้ที่คลิปนั้นเนาะ แล้วก็วิธีสองก็คือเรื่องของการแว็กซ์คิ้วเพื่อให้เป็นทรงคิ้วนะคะสำหรับคนที่คิ้วเลอะไปหมดเลย แล้วก็คิ้วบานกระจายทั่วหน้า ไม่รู้ว่าตรงไหนคือทรงคิ้วของตัวเองเนี่ยการแว็กซ์คิ้วมันก็ช่วยทำให้ทรงคิ้วมันดูเป็นทรงมากขึ้นนะคะ แล้วก็วิธีสุดท้ายก็คือเรื่องของการสักคิ้ว แล้วก็มีหลายคนเนี่ยสนใจเรื่องการสักคิ้วนะคะ แล้วก็ถามครูน้ำเข้ามากันเยอะเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็เลยจะมาทำคลิปอธิบายให้คุณผู้ชายที่มีปัญหาคิ้วบางๆเนี่ยได้ออกจากปัญหานี้ไปด้วยกันค่ะ การสักคิ้วสำหรับผู้ชายนะคะ จริงๆแล้วครูน้ำก็อยากจะอธิบายให้คุณผู้ชายเข้าใจเนาะว่าการสักคิ้วเนี่ยมันมีทั้งหมดสองแบบด้วยกันนะคะ เหมือนของผู้หญิงเลยก็คือการสักแบบคิ้วฝุ่น แล้วก็การสักแบบลายเส้น การสักแบบคิ้วฝุ่นเนี่ยมันจะเหมาะกับคนที่ค่อนข้างมีขนคิ้ว แต่ว่าปลายคิ้วมันดูบางๆ หรืออะไรเงี้ย หรือว่าอยากจะให้คิ้วมันเนี้ยบตลอดเวลา เพราะว่าการสักแบบฝุ่นเนี่ยค่ะจะมีลักษณะคล้ายๆเหมือนเราลงสีฝุ่นหรือสีอายแชโดว์ที่ครูน้ำสอนไปในคลิปแบบนั้นเลย ใครที่ชอบสไตล์นั้นก็สามารถสักแบบ shading หรือว่าคิ้วฝุ่นได้นะคะ ส่วนคนที่ชื่นชอบความเป็นธรรมชาติ หรือว่าอยากให้เราดูมีขนคิ้วจริงๆ ที่ไม่ใช่แบบคิ้วฝุ่นเนี่ยครูน้ำก็แนะนำให้สักแบบลายเส้น ซึ่งการสักแบบลายเส้นเนี่ยก็แยกออกเป็น สอง ประเภทนะคะ ประเภทแรกนะคะก็คือการสักแบบ microblading นะ อันนี้จะใช้ใบมีดนะคะในการสร้างลายเส้นขึ้นมาเนี่ยตามคลิปตัวอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันเนี่ยนะคะ เทคนิคนี้จะเหมาะกับคนที่ไม่ต้องการปรับทรงคิ้วมาก แค่ต้องการให้คิ้วเดิมเนี่ยที่มีเนี่ยมันดูหนาแน่นขึ้นนะคะ สามารถที่จะใช้เทคนิค microblading ได้เลยนะคะ จะช่วยเพิ่มความหนาแน่นให้กับคิ้วของคุณได้แบบดูเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ เพราะเส้นที่ออกมาก็จะดูเรียงตัวสวยเนาะ ส่วนไหนที่มันบาง ก็สามารถปรับให้มันเต็มทรงได้นะคะ ส่วนอีกเทคนิคนึงเนี่ยจะเป็นการสักลายเส้นด้วยเครื่องนะคะ ซึ่งข้อดีของการสักลายเส้นด้วยเครื่องเนี่ยอย่างบางคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้าง แล้วก็ผิวมันเนี่ยการสักแบบ microblading เนี่ยจะไม่ตอบโจทย์เท่าที่ควร สิ่งที่จะตอบโจทย์ให้กับคุณผู้ชายที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของผิวหรือผิวดีก็ตามนะคะ เพราะว่าการสักด้วยเครื่องเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้คุณผู้ชายที่คิ้วบางคิ้วตกได้ทั้งหมดเลย เพราะว่าการสักด้วยเครื่องเราสามารถที่จะไล่มิติของเส้นในแต่ละเส้นได้นะคะ มันจะสร้างเส้นให้หนาขึ้นเป็นบางจุด หรือว่าให้บางกว่าบางจุดได้นะคะ รวมไปถึงการยกมิติของเส้นเนี่ยให้ดูคิ้วไม่ตกได้นะคะ ดังนั้นคนที่มีปัญหาหางคิ้วสั้น หางคิ้วหาย หรือว่าหางคิ้วตก รวมไปถึงเรื่องของแผลเป็นบริเวณคิ้วนะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของผิวมัน แล้วก็รูขุมขนกว้าง ถ้าเราสักด้วยเครื่องลายเส้นที่ออกมามันจะดูสวยมากกว่านั่นเองนะคะ แล้วที่สำคัญเทคนิคการสักด้วยเครื่องเนี่ยจะดูแลค่อนข้างง่าย เพราะว่าการสักด้วยเครื่องจะไม่ได้เปิดผิวแบบตัว microblading ถ้าเป็นตัว microblading อาจจะห้ามโดนน้ำนะคะ ประมาณ สองถึงสาม วันเนาะ ส่วนการสักด้วยเครื่องนะคะ สามารถที่จะล้างหน้าได้ตามปกติเลย แต่อาจจะงดฟอกสบู่แค่ช่วงคิ้วอย่างเดียวสามารถโดนน้ำได้นะคะ เทคนิคการสักด้วยเครื่องเนี่ยก็จะได้รับความนิยมมากๆในกลุ่มของคุณผู้ชายนะคะ เพราะว่ามันดูแลง่ายนั่นเองนะคะ มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชายที่มีปัญหาเรื่องคิ้วบางเนาะก็อาจจะเลือกแบบที่เราชอบหรือแบบที่เราถูกใจนะคะ ถ้าใครที่อยากได้เหมือนเขียนคิ้วคุณน้ำก็แนะนำว่าให้ทำแบบคิ้วฝุ่น แต่ให้เป็นในรูปแบบของทรงผู้ชายเนาะ ส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องคิ้วบาง คิ้วจางแต่ผิวค่อนข้างดีเลยนะ แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาผิวหน้ามันอะไรเงี้ย สามารถสักแบบ microblading ได้ ส่วนผู้ชายที่คิ้วตกเนาะ แล้วก็คิ้วบางด้วยนะคะ รวมไปถึงอาจจะมีปัญหาเรื่องของผิวเนี่ย มีรูขุมขนกว้าง แล้วก็ผิวมันเป็นพิเศษนะคะ ครูน้ำแนะนำว่าให้ใช้เทคนิคการสักด้วยเครื่อง จะสามารถแก้ไขปัญหาให้กับคุณผู้ชายที่มีปัญหาเรื่องคิ้ว แล้วก็ปัญหาเรื่องผิวได้ดีกว่านั่นเองค่ะ
ดูเหมือนของจริงธรรมชาติมาก
นี่ฝากไปถึงผู้ชายที่คิ้วบางแล้วแบบยังลังเลเรื่องของการแบบสักคิ้วนิดนึงค่ะ
ครับ ผมว่า ผมว่าควรจะทำครับ อย่าง อย่างผมเนี่ย ผมว่าผมโอเคเลยแหละ
เนาะ
มั่นใจเลย
จากเดิมที่คิ้วบางใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้มีคิ้วแล้วตอนทำเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บครับไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลยเนาะโอเค
หลับครับ
หลับ <laughs> ทำไปแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราถ่ายรูปแล้วก็มั่นใจขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่นะคะก็ฝากไปถึงผู้ชายคิ้วบางที่สอบถามเข้ามานะคะว่าอาจจะยังลังเลกันนี้ให้เห็นเคสจริงเลยอันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่คมสันด้วยที่มาแบ่งปันประสบการณ์คิ้วผู้ชายนะคะ
สวยจริงครับ
เนาะ
ธรรมชาติ
ขอบคุณมากค่ะ
ในการสักคิ้วผู้ชายนะคะ ครูน้ำบอกเลยว่าไม่เจ็บนะคะ คือสามารถหลับได้ สบายๆเลยลูกค้าหลายคนที่มาทำเนี่ยเขาบอกว่าเออมันไม่เจ็บอย่างที่คิดนะเขาก็คิดว่าการสักเนี่ยน่าจะเจ็บเหมือนแบบพวกสักตัวหรือว่าสักยันต์สักลายอะไรพวกนี้นะคะซึ่งเครื่องในการที่เราเอามาใช้สักคิ้วเนี่ยมอเตอร์มันจะคนละแบบกับเครื่องที่เขาไปสักตัวนะคะมันจะแรงไม่เท่ากันเนาะเพราะว่าผิวหน้าเราค่อนข้างที่จะบางนะคะรวมไปถึงการใช้สีที่จะเอามาสักบนใบหน้าเนี่ย pigment หรือว่าโมเลกุลสีก็แตกต่างกันด้วยนะคะดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะเจ็บนะคะแล้วก็หลังจากสักไปไม่ต้องกังวลว่าคิ้วจะเขียวนะอย่างที่ร้านครูน้ำเองก็คัดสรรสีดีมีคุณภาพนะคะที่ทั่วโลกยอมรับเนาะดังนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหาคิ้วเขียวเลยนะคะแล้วถ้าหากว่าสักคิ้วไปแล้วจะอยู่นานเท่าไหร่ครูน้ำจริงๆแล้วการสักคิ้วเนี่ยนะคะเราฝังชั้นผิวหนังเนี่ยไม่ได้ลึกมากนะคะหนึ่งเลยก็เพื่อลดการบาดเจ็บนะคะรวมไปถึงสองถ้าหากว่าเราสักลึกจนเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เส้นแตกแล้วก็ใหญ่นะคะดังนั้นเนี่ยเราควรฝังสีลงไปในชั้นผิวที่กำลังพอดีนะคะก็คือแตะๆชั้นหนังแท้แค่นั้นนะมันจะทำให้เส้นที่ได้เนี่ยไม่แตกแล้วก็ไม่ลามด้วยนะคะมันจะดูเหมือนขนคิ้วของเราจริงๆดังนั้นอายุของมันเนี่ยจะอยู่บนผิวหน้าของคุณผู้ชายประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนะคะหรือบางคนอาจจะประมาณถึงสามปีเนาะขึ้นอยู่ที่สภาพผิวนะถ้าเราผิวมันก็อาจจะจางเร็วกว่านั้นหรือบางคนที่มีกิจกรรมต้องขัดหน้านะแล้วก็ต้องเลเซอร์หรือใช้ผลิตภัณฑ์กลุ่ม เอ เอช เอ อะไรพวกนี้ค่ะก็จะเป็นส่วนที่ทำให้คิ้วของคุณผู้ชายจางเร็วอาจจะไม่ถึงสองปีก็ได้นะคะดังนั้นการอยู่ติดทนเนี่ยโดยเฉลี่ยนะคะก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนั่นเองค่ะก็คลายความสงสัยกันไปแล้วนะคะว่าเออจะเจ็บไหมสีจะเขียวไหมเนาะแล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายนะคะว่าเอ๊ะครูน้ำแล้วหลังจากสักไปแล้วเนี่ยมันจะตลกไหมนะคะตามภาพที่ทุกคนเห็นเลยเห็นไหมคะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่เออแม้ว่าเราจะมีต้นทุนเรื่องของคิ้วน้อยนะคะจนต้องเอาไปบ่นลงพันทิปว่าอุ๊ยน้อยใจหาแฟนยากเพราะคิ้วบางเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้จริงๆนะคะในยุคนี้คุณผู้ชายที่มีปัญหาเรื่องคิ้วบางไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะเพราะว่ามันสามารถแก้ได้ด้วยการสักค่ะอย่างบางคนเนี่ยเคสเนี้ยคิ้วไม่มีเลยเห็นไหมคะ before เนี่ยคิ้วบางมากแล้วก็จางมากนะคะแต่พอได้ทำคิ้วไปแล้วนะคะโหพี่เขาก็ happy แล้วก็ถ่ายรูปบ่อยขึ้นนะคะแล้วก็ไปพบลูกค้าแล้วก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นนะคะอย่างงานที่พี่เขาทำเนี่ยเนาะเป็นตัวแทนของบริษัทประกันเนี่ยนะคะก็ต้องไปดูลูกค้าหลายระดับเลยแล้วก็ต้องถ่ายรูปร่วมเฟรมกันเยอะแยะมากนะคะตอนนี้ไม่ต้องกังวลแล้วว่าคิ้วเขาจะหายนะคะมันก็ช่วยเติมเต็มความมั่นใจเติมเต็มบุคลิกภาพของเราให้มันดูดีมากขึ้นนั่นเองไม่ว่าเราจะทำงานแบบไหนก็ตามนะคะการที่เรามีบุคลิกที่ดีเนี่ยมันก็จะช่วยส่งเสริมในสิ่งที่เราทำให้มันดีขึ้นตามไปด้วยนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ครูน้ำก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชายที่มีปัญหาเรื่องคิ้วบางนะคะจะได้ปลดล็อกตัวเองออกจากปัญหานั้นนะคะไม่ต้องไปกังวลกับความคิ้วบางอีกต่อไปเพราะว่ามันสามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยวิธีการสักนั่นเองเนาะส่วนใครที่อยากรู้ว่าเอ๊ะเราควรสักคิ้ว แบบไหนนะคะ ก็ให้ไปดูตามที่ครูน้ำแนะนำเลยว่าเราชอบแบบไหนหรืออย่างบางคนเนี่ยต้องการที่จะเข้ามาสอบถามหรือว่ามาปรึกษาหรือว่าลองออกแบบทรงก่อนเนี่ยก็สามารถทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ID Line แอท ไซน์ เบลเลซซ่า สองแปดเก้า นะคะ เดี๋ยวแอดมินเขาจะรับเรื่องเอาไว้แล้วก็แจ้งครูน้ำอีกทีนึงเนาะสำหรับใครที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูน้ำรวบรวมเอามาตอบเป็นคลิปดีๆแบบนี้อีกนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนแล้วกันเนาะสำหรับคนที่ติดตามครูน้ำผ่านทางช่องทาง YouTube นะคะ ส่วน Fanpage เนี่ยก็สามารถกดไลค์หน้าเพจนะ แล้วก็กด See First เอาไว้ได้เลยค่ะ เวลาที่ครูน้ำลงคลิปดีๆแบบนี้เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนทุกคนนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ครูน้ำก็ต้องลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงและมีความสุขในทุกๆวันค่ะ สวัสดีค่ะ